หนี้จริงๆผมมีถ้าเป็นตัวเราไม่คิดหนี้ตัวของสินเชื่อบ้านนะพี่นะเพราะมันเป็นแบบหักเงินเดือนเราอยู่แล้วแต่เป็นบัตรเครดิตจริงๆประมาณเกือบ1.5 ล้านครับพี่ เราเรียนจบปริญญาตรีใช่ไหมครับพี่
อืม
สิ่งแรกงานแรกที่ผมทำแล้วกันผมก็เข้าสู่อาชีพธนาคารเป็นธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งนะพี่อยู่ประมาณสัก10 ปี บัตรเครดิตที่เรามีทุกใบ
ทุกใบเหรอ
เราใช้วิธีการรูดผ่อน 0% ทั้งหมด ที่พี่บอกว่าชีวิตติดลบด้วยการเป็นหนี้เนี่ยคือจนถึงขั้นที่ หมายศาลหรือกรมบังคับคดีอะครับ แขวนอยู่หน้าบ้านตอนเช้า
ก็คือเราไม่จ่ายเราจ่าย
เรารู้สึกว่ามันมีหินถ่วงอยู่ข้างหลังเรา
อ๋อ
หนักมากเลยจนเราจะจมน้ำอยู่แล้วพี่มันจะจมแล้วอะ
แล้วความรู้สึกตอนนั้น
เครียดกดดันมากแล้วก็เรา
เราเป็นยังไงบ้างเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond Wealth ทุก Lifestyle การเงินที่คุณต้องรู้ครับกับผมทีมสาลีและมาที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับเขาบอกกันมาว่าถ้าเกิดเราต้องการผลลัพธ์ใหม่ๆครับอย่าคาดหวังกับการกระทำเดิมๆครับวันนี้เรามีบุคคลคนหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อนเคยเป็นหนี้มาก่อนนะฮะค่อนข้างเยอะเลยแต่วันนี้เขาพลิกชีวิตจากการที่เป็นหนี้สู่เงินล้านโดยธุรกิจที่เรียกว่า เป็นตัวแทนประกันชีวิตครับและแขกรับเชิญของเราก็พร้อมอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอเรียนเชิญคุณกันตพัฒน์คชพงศ์ไพศาลหรือคุณอาร์มครับสวัสดีครับคุณอาร์ม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาร์ม แม่ก็รู้จักอาร์มมาเนี่ยประมาณน่าจะ2 ปีแล้วนะอาร์ม
โดยประมาณครับพี่
คือทราบมาว่าอาร์มเนี่ยเมื่อก่อนต้องบอกว่า ผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะคลุกคลีกับชีวิตที่เป็นพนักงานประจำมีต้องบอกว่ามีหนี้นะ
ครับผมใช่ครับ
แต่ปัจจุบันนี้คือหมดละ
ถูกต้องครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วอาจจะมีบ้างเป็นหนี้ที่เราพร้อมที่จะใช้เงินจากการเป็นตัวแทนประกันชีวิต
อืม อืม
ในการปิดมันอีกทีครับพี่
ก็บริหารหนี้กันไปนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบแต่เราไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันมีภาระแล้วอะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหแต่กลับไปเมื่อก่อนกลับไปเมื่อ2-3 ปีที่เราโอ้มันหนักแน่นเหลือเกิน
มันหนักมากครับพี่
มันเกิดอะไรเล่าประวัติชีวิตให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นจากวันนั้นมาทำไมถึงมาเป็นวันนี้แล้วเราแบบเคลียร์หนี้สินทุกอย่างได้แล้ว
ครับผม ได้ครับ
จากธุรกิจที่เป็นการเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ครับผมจริงๆแล้วอะครับเมื่อก่อนเมื่อตอนหลังจากที่เราเรียนจบปริญญาตรีใช่ไหมครับพี่
อืม
สิ่งแรกงานแรกที่ผมทำแล้วกันผมก็เข้าสู่อาชีพธนาคารเป็นธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งนะพี่อยู่ประมาณสัก10 ปี จนถึง10ปีช่วงนั้นเราก็ทำงานแล้วก็มี passion การทำงานมาตลอด
10 ปีเลย
10 ปีถูกต้องครับก็คือจะมีว่า ทุกๆ3ปีเราจะต้องขึ้นตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่แต่จังหวะในช่วงจังหวะชีวิตอย่างหนึ่งตอนนั้นคือเราอยากจะกลับบ้านไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับพี่แล้วบังเอิญที่คุณแม่เสียอะไรอย่างเงี้ยครับพอคุณแม่เสียปุ๊บอยากกลับบ้านไปต่างจังหวัดแล้วบังเอิญว่าพอกลับไปต่างจังหวัดปุ๊บด้วยอาชีพที่ต่างจังหวัดอะครับมันคงไม่สามารถที่จะตอบโจทย์เรื่องของการใช้ชีวิตทางการเงินเราได้ก็เลยตัดสินใจที่จะทำงานที่กรุงเทพต่อแล้วก็ผมเลยตัดสินใจซื้อบ้าน
อืม อืม อ๋อ
การซื้อบ้านด้วยสวัสดิการของธนาคารนะครับ
อือหื อ อืม
จริงๆแล้วมันเป็นยุคสมัยที่เราค่อนข้างคิดง่ายๆสั้นๆว่าทำไมเราต้องเอาเงินไปเช่าหอทำไมเราไม่เอามาซื้อบ้านเลยดีกว่าแต่จังหวะที่เราคิดชั่วแวบหนึ่งหลังจากที่เราซื้อบ้านเสร็จปุ๊บภาระหนี้ผูกพันมันตามมาพี่
อ๋อ
ผมซื้อบ้านด้วยสวัสดิการของธนาคาร
เข้าใจ ดอกเบี้ยต่ำด้วยมันแรงจูงใจเรา
ดอกเบี้ยต่ำด้วยเป็นแรงจูงใจด้วยแล้วก็สุดท้ายปุ๊บอะครับ การที่เรากู้สวัสดิการนะครับเขามีแค่โครงสร้างบ้านนะพี่มีแค่ตัวบ้านเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทั้งหมด
อ่าฮะ ครับ
เราเป็นคนรับผิดชอบของเราเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเป็นพนักงานเงินเดือนด้วยเงินเดือน
อือหือ
20,000 30,000 ณเวลานั้นเงินเดือนที่เราจะมีเก็บประมาณ 4-5 แสนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วพี่กับการชีวิตในกรุงเทพอย่างเงี้ยครับ
อืม
เลยตัดสินใจว่าบัตรเครดิตที่เรามีทุกใบ
ทุกใบเหรอ
ทุกใบเราใช้วิธีการรูดผ่อน 0% ทั้งหมด
อืม
มันเริ่มต้นเลยว่าการที่เราเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดือนหนึ่งอะประมาณสักอันนี้เครื่องแอร์สมมติว่าแอร์20,000ใช่ไหมครับผ่อนเดือนละ2,000ไม่เป็นไรเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยผ่อนเดือนละไม่กี่พัน
จะเออ
แต่สุดท้ายปุ๊บทุกๆใบอะพี่ต่อเดือนนะครับมันตกเฉลี่ยเลยประมาณเกือบ20,000ที่เป็นขั้นต่ำนะครับ
กับเงินเดือนเรา
กับเงินเดือนเราแค่30,000กว่าบาทอะไรเงี้ยครับพี่
โอ้โห
มันรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเรา ทำไมมันติดกับดักกับวงจรด้วยบัตรเครดิตแต่จริงๆถามว่าไม่ได้บอกว่าบัตรเครดิตไม่ดีนะครับ
อืม ภาระหนี้อีกบ้านอีก
ถูกต้องจริงๆวงจรบัตรเครดิตไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับถ้าเรารู้จักใช้กับบัตรเครดิตให้มันดีพอพี่เพราะว่าบัตรเครดิตจริงๆอะครับมันมีภาระดอกผ่อน
อืม
0% ดอกเบี้ยอยู่ที่45วันถ้าเรามีการวางจัดการทางการเงินดีพอนะพี่แต่ว่าวันนั้นด้วยความที่เราเป็นเด็กด้วยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็รูดอย่างเดียวพี่ก็เหมือนที่เขาบอกว่ารูดปืดรูดปืดอย่างเงี้ยครับแต่สุดท้ายมันการเป็นภาระหนี้และดอกเบี้ยผูกพัน
อืม อือฮึ
จนผมต้อง เขาเรียกว่าตอนที่ยังทำงานอยู่ที่ธนาคารนะครับเอาพูดตรงๆว่าที่พี่บอกว่าชีวิตติดลบด้วยการเป็นหนี้เนี่ยคือจนถึงขั้นที่ หมายศาลหรือกรมบังคับคดีอะครับ แขวนอยู่หน้าบ้านตอนเช้า
ก็คือเราไม่จ่ายเรา
เราจ่ายไม่ไหวเราจ่ายไม่พอเราจ่ายไม่ไหวพี่อะไรเงี้ยครับ
จ่ายไม่พอ ตอนนั้นมันขนาดไหนฮะ
ขนาดไหนก็คือสุดท้าย
นี่
หนี้จริงๆผมมีถ้าเป็นตัวเราไม่คิดหนี้ตัวของสินเชื่อบ้านนะพี่นะเพราะมันเป็นแบบหักเงินเดือนเราอยู่แล้วแต่เป็นบัตรเครดิตจริงๆประมาณเกือบ1.5
อืม
ล้านครับพี่
เกือบ1.5 ล้าน
ถูกต้องครับ
กับเงินเดือนเรา สองสามหมื่น
2-3 หมื่นถูกต้องครับ
และยังไม่รวมหนี้ของ บ้าน
ของบ้านแล้วภาระรับผิดชอบที่จะต้องส่งให้กับทางครอบครัวที่ต่างจังหวัดอีก
นี่ถือว่าติดลบ
ติดลบติดลบแบบลบลบลบธุลีดินไปเลยอะพี่อะไรเงี้ย
หนักเลยนะตอนนั้นอะ โอ้ยใช้คำว่าธุลีดินเลย
<laughs> ถูกต้องค่ะพี่
ฝังลงไปเลย
มันฝังไปเลยจนแบบเรารู้สึกว่ามันมีหินถ่วงอยู่ข้างหลังเรา
เออ
หนักมากเลยจนเราจะจมน้ำอยู่แล้วพี่มันจะจมแล้วอะ
แล้วความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างเรา
เครียด เครียดกดดันมากแล้วก็เรารู้สึกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรารู้สึกเขาเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะพี่อาจจะไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าหรอกครับมันเหมือนการ panic มากกว่าแบบรู้สึกจิตเราคิดไปเองว่า โทษนะพี่ถ้าเราไม่อยู่บนโลกใบเนี้ย มันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ย
นั่นคือโอเคมันอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าที่เขาบอกว่าฮอร์โมนหรือว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งมันแบบมันดึงเราว่ามีความคิดชั่ววูบว่าเฮ้ยเราไม่อยู่ก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ แต่พอวันหนึ่งมันพอเราคิดปุ๊บมันมีแว็บหนึ่งบอกว่าคนที่เขารักเราแล้วเรารักเขาอีกครับพี่มันมีอีกหลายคนเลยนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่อย่างเดียวคือลุกขึ้นสู้ใหม่
มันเป็นแบบนั้นเลย คุยกับตัวเราแหละตอนนั้น
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าวันนั้นจะต้อง คือเราจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนก้อนหนึ่งอะพี่เพราะวันหนึ่งที่เขาเรียกบังคับคดีถูกไหมครับก็จะมีการไกล่เกลี่ยหนี้
อืมอืม
ก็จะมีการสุดท้ายเราไกล่เกลี่ยได้ปุ๊บเขาก็เลยบอกว่างั้นขอเงินก้อนก้อนหนึ่งเพื่อปิดชำระหนี้ อะไรเงี้ยครับมันมีการไกล่เกลี่ยกันเพราะฉะนั้นปุ๊บผมก็ต้องหาวิธีว่าผมจะต้องเอาเงินจากไหนในการที่จะไปไกล่เกลี่ยตรงนั้น มันก็มีวิธีหนึ่งคือเราจะต้องออกจากที่ทำงานเดิมเพื่อใช้เงินบำเหน็จพิเศษหรือเงินที่ได้จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อ่าฮะ โอ้โห
มาจ่ายจริงๆถามว่าวันนั้นน่ะ ถ้าไม่มีเหตุการณ์อย่างเงี้ย คงไม่มีผมในวันนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยคือเราจำเป็นจะต้องออกจากธนาคารเพื่อใช้เงินก้อนในการปิดชำระหนี้พี่
อืมถ้าเกิด
นี่ไม่มีใครทราบมาก่อนนะครับว่าผมออกจากธนาคารเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ
โอ้ว้าว
นี่เป็นที่แรกที่ผมมา
โอ้ขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติรายการ
เปิดใจอย่างเงี้ยครับผมใช่
แต่ว่าการที่จะเอาเงินโอเคกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็โอเคก็ยอมที่จะเสียภาษี
ถูกต้องครับ ถูกต้องเรา
ก้อนใหญ่ไปแล้ว
ถูกต้องเพราะว่าหนึ่งวันนั้นเราทำงานมาประมาณ10ปีกองทุนสำรองชีพก็ได้ในระดับหนึ่งพี่อะไรเงี้ยครับก็ใช้เงินก้อนนั้นทั้งหมดในการเคลียร์ปิดหนี้บางส่วนได้บางใบเท่านั้นนะครับพี่เพราะมันยังมีอีกหลายใบที่เรายังไม่สามารถปิดได้สุดท้ายปุ๊บผมจะต้องออกจากธนาคารเพื่อ
อืม เออ
พูดตรงๆว่าเราเป็น up ค่าตัวนะพี่ก็ต้องมาสอบอีกที่หนึ่งสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งเพื่อ up ค่าตัวตัวเองก็เลยมาได้ธนาคารเอกชนอีกที่หนึ่งเหมือนกันเป็นการ
อืม อืมอืม
up ค่าตัวตัวเองขึ้นมาแล้วก็ใช้เงินเดือนตรงนั้นคือแบบในการ
ค่อยๆจัดการหนี้ของเราที่ยังค้างอยู่นะ
ค่อยๆจัดการของไปถูกต้อง ถูกต้องค่ะพี่แต่สุดท้ายมันก็มีจุดพีคอีกว่าพอวันหนึ่งที่เราพอเคลียร์หนี้สมมติว่าหนี้100%เราอาจจะเหลือสักประมาณสัก50%ใช่ไหมครับพี่
อือฮึ
ความเป็นหนี้50%เราจะมองเรื่องของความมั่นคงในชีวิตแล้ว
ครับ
ว่าถ้าหลังจากที่เราหมดหนี้แล้วแล้วเรายังทำงานอยู่ที่นี่ผมคิดว่าความเครียดสะสมมันจะส่งผลต่อเรื่องสุขภาพของเราในระยะยาวก็เลยมองไปเรื่องของสวัสดิการที่เรา
อืม
จะให้กับเราพี่ก็เลยคิดว่าถ้าเราอยู่ในสายธุรกิจ
อือฮึ
ประกอบธุรกิจธนาคารนะพี่นะ10กว่าปีประสบการณ์ทำงานมันค่อนข้างเยอะเราน่าจะไปสายธนาคารเหมือนเดิมมันน่าจะง่ายกว่าก็เลยสอบเข้าธนาคารของรัฐแห่งหนึ่งและสอบเข้าได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับซึ่งสวัสดิการต้องยอมรับว่าเป็นสวัสดิการที่ดีมาก
อืม อือฮึ
เงินเดือนก็ถือว่าในระดับหนึ่งเลยแล้วก็ให้สวัสดิการถึงเรื่องของ
อืม
ครอบครัวให้พ่อแม่ให้ตัวเราเองรวมถึงถ้ามีครอบครัวให้ถึงภรรยาสามีและบุตรด้วย
อือหือ ดูมีสวัสดิการที่ครบครันนะใครๆก็อยากจะได้ตรงนี้
ครบครันถูกต้อง ถูกต้องครับมีคนอยากเข้ามาเป็นการสอบที่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงพี่อะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายปุ๊บเราก็แสดงความสามารถแสดงศักยภาพให้กับคณะกรรมการจนได้เป็นการคัดเลือกเข้าสู่ทำงานแต่เราพอเราทำงานสัก2ปีมั้งครับประมาณปีนิดๆช่วงสถานการณ์โควิด
อืม โควิดมาอีก
ที่มันเข้ามาถูกต้องมันเป็นช่วงที่โควิด
นี่ก็ยังไม่จบเลยอะไรอย่างนี้
ช่วงนั้นที่ผมตัดสินใจลาออกจากที่ธนาคารทุกคนยังงงเลยว่าทำไมผมลาออกทั้งๆที่เป็นโควิดอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็คิดว่าพอผมลาออกจากโควิดปุ๊บแล้วไปทำงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ยครับ
อ่าฮะ ครับ
เรื่องของเงินเดือนมันอาจจะไม่ได้ถูกลดลงเหมือนกับองค์กรเอกชนทั่วๆไปที่เราทราบกันดีสุดท้ายผมทำงานแล้ว
อืม
work from home ด้วยพี่
ครับ
ซึ่งจริงๆทุกคนน่าจะดีใจนะอยู่บ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเรื่องของ ออกไปขับรถออกเติมน้ำมันอยู่บ้านแล้วก็ตื่นมีเงินเข้าทุกเดือนอย่างเนี้ยครับแต่รู้สึกว่า
อืม มีเงิน
passion การทำงานของเราเราเป็นคนที่ active เรื่องการทำงานอยู่แล้ว
อืม
passion การทำงานของเราตื่นเช้ามานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เที่ยงกินข้าวบ่าย4 โมง5 โมงเย็นก็ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วพี่รู้สึกว่า passion มันเริ่ม drop ลงเรื่อยๆเหมือนไฟมันเริ่มมอดมอดมอดลงอย่างเนี้ยครับ
มันเฉา
ถูกต้องศักยภาพในตัวเรามันก็รู้สึกว่ามันเริ่มหายไปเรื่อยๆจนมา เจอน้องคนหนึ่งพี่จนมาเจอน้องคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันนี่แหละครับเขาอาจจะมองเห็นศักยภาพเราณวันที่เราทำงานอยู่ที่นั่นว่าเอ้ยจริงๆแล้วว่าศักยภาพของเราที่เรามีอะ
อืม
ไม่น่าพูดตรงๆไม่น่าที่จะมาทำงานตรงนี้เลยชักชวนเข้าสู่วงการธุรกิจประกันชีวิตแต่จริงๆแล้วอ่ะธุรกิจประกันชีวิตเราอ่ะคลุกคลีกับธุรกิจอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว10 กว่าปีอยู่ที่ธนาคารทุกคนก็น่าจะทราบอยู่นะครับว่าก็ต้องอยู่กับวงการประกันชีวิตเราก็เลยบอกว่าถ้าเป็นประกันชีวิตเราขอบายเนาะเพราะว่าเราออกมาอยู่ในอาชีพแบบนี้เราขอ
เคย คุ้นเคยอยู่ละเคยคุ้นเคยอยู่ละ อืม
say no กับอาชีพประกันชีวิตอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องไปขายอะพี่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้ไปจนน้องเขาชวนมาครบ6เดือนพี่หลังจากตั้งแต่โควิดนั่นแหละครับ6เดือนชวนมาเรื่อยๆชวนมาเรื่อยๆจนแบบพอถึงวันนึงที่เป็นจุดพีคจริงๆอะครับว่าได้คุยกับทางหัวหน้าอีกทีนึงครับหัวหน้าก็สอบถามกับประวัติส่วนตัวอย่างนี้แหละครับว่าตอนอยู่ที่ธนาคารเราขายประกันใช่ไหมบอกขายครับแล้วเบี้ยประกันที่เราขายคือเท่าไหร่แล้วก็อธิบายตามเป้าหมายไปเขาบอกว่าดีกว่าไหมถ้า
โอ้โห ชวนทีเลย
มาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินหรือเป็นตัวแทนประกันชีวิตกับบริษัท AIA อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ได้เรื่อยๆครับภายใน5ปีคุณปิดหนี้เป็นศูนย์แน่ๆก็เลยเขาก็เลยเปิดไอเดียมาผมเลยว่ามันคืออะไรครับพี่จนเขาก็เข้าโครงการที่ของทาง AIA ที่เขามีครับจนผมตัดสินใจภายใน1วันเลยพี่ว่างั้นผมขอลาออกจากธนาคารแล้วเข้าสู่วงการธุรกิจประกันชีวิต
อือฮึ ออกจากงานที่รู้สึกว่ามีความมั่นคงในชีวิตมากๆมีสวัสดิการครบมีทุกคนใครๆก็อยากจะเข้า
ถูกต้อง มีความถูกต้องครับพี่ ถูกต้องครับ1วันเท่านั้นผมตัดสินใจลาออกจนผมไปอีกวันหนึ่งผมไปบอกทางหัวหน้าที่เป็น AIA นะครับบอกว่าผมลาออกแล้วนะครับช่วยรับผม
มันแปลกๆนะแล้วก็มาในธุรกิจที่ ตรงข้ามเลยฟรีแลนซ์ไม่มีเงินเดือนประจำไม่มี
ถูกต้องครับ ไม่มีเงินเดือนประจำด้วย
สวัสดิการไม่มีอะไรเลย
ถูกต้องครับ
มีแต่ขายได้และแลกกับค่าคอม
ถูกต้องครับ ทุกคนถามว่าเอ้ยทำไมอยู่ยอมแลกกับเงินเดือนประจำแล้วมาทำเป็นงานฟรีแลนซ์ที่ไม่มีเงินเดือนแล้วคุณคิดว่าคุณก็ใช่ดิคุณอยู่ธนาคารนี่คุณมีฐานลูกค้ามากเพียงพอนี่จริงๆแล้วจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องว่าเอ้ยเรามีฐานลูกค้าขนาดนี้ไม่เกี่ยวกันเลยครับพี่ทิมเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราทำงานแล้วเรามุ่งมั่นกับงานใดอย่างหนึ่งอะครับไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องมีฐานลูกค้าเราขอแค่ตั้งใจทำงานกับงานใดงานนั้นให้มันมากพอพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่รู้สึกว่าเราการที่เราออกจากงานประจำมาที่เป็นตัวแทนประกันมาเป็นฟรีแลนซ์อะพูดง่ายๆ
มาเป็นฟรีแลนซ์อย่างที่ผมบอกครับว่าหลังจากที่ผมทำงานไปสักพักหนึ่งเราพยายามเคลียร์หนี้ได้ในระดับหนึ่งแล้วมันก็ยังมีหนี้อีกก้อนหนึ่งที่มันเป็นหนี้ของสินเชื่อบ้านอะไรเงี้ยครับเรามองว่าถ้าวันนี้เรายังทำงานเป็นพนักงานประจำอยู่
หนี้เราก็มีอยู่ อืม
ผมมั่นใจเลยว่าตราบใดที่ผมไม่ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1บ้านหลังนี้ก็จะต้องปิดอีกประมาณ50ปีตอนอายุ50ปีอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็ตัดเงินเดือนเดือนเงินเรามีระดับหนึ่งผ่อนบ้านแต่อีกระดับหนึ่งถูกไหมพี่20ปีแน่ๆที่เราจะต้องผ่อนหมดแล้ววันนั้นถูกต้อง
ยังไงเราก็ไม่ได้เป็นครอบครองเป็นเจ้าของเต็ม 100%
ถูกต้อง ถูกต้องครับผมก็เลยมองว่าผมอยากจะปิดหนี้เป็นศูนย์ภายในอายุไม่เกิน40ปี เลยมันจะมีอาชีพไหนหรือมีวิธีการไหนที่ทำให้ผมสามารถไปบรรถึงฝันหรือเป้าหมายนั้นได้เลยมีโครงการโครงการหนึ่งที่ผมเข้าร่วมกับ
อือฮึ
AIA ที่เขาจะให้โบนัสก้อนนี้แหละครับพี่เพราะฉะนั้นแล้วผมก็
อืม
ตัดสินใจง่ายๆเลยว่าผมจะปิดหนี้ก่อนอายุ40ปี
แสดงว่ามันมี condition ในชีวิตเพิ่มเติมนะ
ถูกต้องครับ
มันคล้ายๆกับว่าวันนี้เรายืนอยู่อะแล้วเรารู้ว่าแบบถ้าเราดำเนินวิธีการเดิมๆอะไปเรื่อยๆอะยังไงมันก็ไม่สำเร็จ
ครับ ถูกต้องครับ
มันก็จะมี2 choice นะว่า เรารู้ว่าตอนนี้เราไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี2 choice ว่าเราต้องออกไปหาอะไรที่มันสามารถจะสำเร็จได้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ที่ดีกว่า นั่นแหละ แล้วอาร์มก็เลือกหนทางนั้น
ถูกต้องครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง เข้ามาวงการแล้วมีความรู้สึกตอนที่เราออกมาจากงานเซ็นใบลาออก เดินเข้ามาแล้วเป็นทำงานเป็นตัวแทนเป็นฟรีแลนซ์นะพูดง่ายๆแล้ว ไม่มีเงินเดือนประจำ
ถูกต้องครับ
แล้วความรู้สึกของเราเวลาขายแล้วเขาเข้ามาแล้ว โอ้โหมัน
อ่าต้องบอกว่าจริงๆอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับถ้าผมย้อนกลับไปบอกกับทางบ้าน
กดดันไหมเนี่ย
ไม่มีใครสนับสนุนเลยแม้แต่คนเดียวเพราะเขามองว่า อาจด้วยอาชีพตัวแทนเมื่อสัก10ปี20ปีที่แล้วเราก็ มีแบบ ตัวแทนที่ไม่ได้มุ่งผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลักถูกไหมพี่อะไรเงี้ยครับก็ทางที่บ้านก็เลยบอกว่าจะดีเหรอครับอะไรเงี้ย
อาชีพ อืม
มันไม่ได้มีเงินเดือนนะแล้วเงินเดือนที่เรามีอยู่มันก็โอเคแล้วนะแล้วทำไมถึงออกอะไรเงี้ยครับแต่ในเมื่อจังหวะที่เราตัดสินใจแล้วพี่เราก็ต้องแสดงเขาเรียกว่าแสดงศักยภาพแสดงความสำเร็จให้คนข้างหลังให้เราเห็นพี่
เราทุบหม้อข้าวมาแล้วนะ
ถูกต้องครับเราทุบหม้อข้าวหมดแล้วเราต้องวิ่งหน้าอย่างเดียวเดินหน้าอย่างเดียวพี่ใช่ครับแล้วก็
อือฮึ เดี๋ยวข้าวดับหน้า
คือวันหนึ่งที่เราตัดสินใจก้าวแล้วพี่ถ้าเราหยุดอยู่กับที่อะครับ
อืม
แล้วสิ่งที่เราตั้งเป้าหรือสิ่งที่เราวางไว้อะครับมันก็หยุดอยู่กับที่เพราะฉะนั้นมีหน้าที่อย่างเดียวคือเดินหน้า
โอ้ เป็นอะไรที่ ดูแล้วมันมีความเสี่ยงสูงนะ
สูงมากครับ
แต่ว่า high risk high return
ถูกต้องครับพี่
โอเคแล้วจากนั้นเนี่ยผ่านมาได้สัก3 เดือน เป็นไงบ้าง
3 เดือนจริงๆแล้วครับช่วงเข้าสู่อาชีพเป็นตัวแทนประกันชีวิตช่วง3เดือนแรกมันจะเป็นช่วงปรับตัวเพราะเราต้องไปสร้างความสัมพันธ์ไปสร้าง relationship กับเพื่อนร่วมงานเดิมกับเพื่อนสมัยเรียนมัธยมรอบตัวเราถูกต้องครับว่าวันนี้เราได้ออกจาก
คนรอบตัวทุกสิ่ง
ธนาคารแล้วเนาะเรามาเป็นตัวแทนประกันชีวิตอย่างเต็มตัว
อืม
full time 100%ด้วย ซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าวันนี้ถ้าเราออกไปคุยปุ๊บ อ่ะมาละขายประกันแน่ๆไม่อยากเจอหน้าไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีช่วงเครียดไหมตอนที่เป็นตัวแทน
ถามว่าเครียดไหมล่ะครับจริงๆอะเครียดเพราะว่าหนึ่งวันหนึ่งที่ สมมติว่าค่าคอมมิชชั่นจะออกทุกสิ้นเดือนใช่ไหมครับเราจะรู้ report แล้วว่าแล้ววันนี้ไอ้เงินเดือนเดือนนี้เราจะพอสำหรับภาระหนี้ที่เรามีหรือเปล่าพี่อะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างเครียดนิดนึงอะไรเงี้ยครับอืม
อืม เอ้ยแต่มันมีจุดนะคือเรารู้ว่า เราขาดเท่าไหร่เราทำเพิ่มเราไปขายเพิ่มเราหาคนขวนขวายเพิ่มแต่การที่เราเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะทำเพิ่มเท่าไหร่เงินเดือนแม่งเท่าเดิม
ถูกต้องถูกต้องครับ ถูกต้องครับพี่
นี่คือจุดที่มันไม่เหมือนกันเลย
ถูกต้องครับ
อืม
เขาเรียกว่ารายได้ไม่มีขีดจำกัดขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองพี่อะไรเงี้ยครับ
อืม โอ้อันนี้คือจุดข้อดีนะ รายการ Beyond Wealth นะเป็นรายการที่เรื่องของพูดถึงไลฟ์สไตล์การเงินนะอาร์มผ่านมาตั้งแต่งานที่เป็นพนักงานประจำกับงานปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์ตัวแทนเนี่ยไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำงานไลฟ์สไตล์การเงินของคนที่ทำงานประจำกับฟรีแลนซ์เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันต่างกันไหมมันเป็นยังไงบ้าง
ต่างผมว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับพี่เพราะว่าหนึ่งตอนที่เราทำงานประจำเราจะรู้เลยว่า ทุกๆเดือนนะครับทุกๆสิ้นเดือนเราจะมีเงินเข้าเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วมีค่าใช้จ่าย fixed cost ที่มีอะไรบ้างนี่นะครับแล้วมันมีเหลือเท่าไหร่ที่สามารถไปใช้ในอยากจะไปช้อปปิ้งอยากจะไปซื้อนู่นซื้อนี่อยากจะไปท่องเที่ยวอะไรเนี่ยครับพี่แต่ว่า
อืม
เราย้อนกลับไปครับว่าวันหนึ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่ อนุบาลสุดท้ายปุ๊บอะใช้เวลาสิประมาณเกือบ20ปีนะพี่เนาะเกือบ20ปีในการที่จบมาแล้วปุ๊บนั่งทำงานเงินเดือนสตาร์ทอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
15,000 20,000เลยเนี่ยครับพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเวลากับการเรียนตรงนั้นเพื่อมารับเงินเดือนประจำอะไรเงี้ยครับโดยที่20,000 30,000แล้วเราแบบนั่งทำงาน8ชั่วโมงทำงานไปทุกๆวันสุดท้ายปุ๊บก็ทุกๆเดือนก็จะมีเงินเข้ามาแต่พอทำอาชีพตัวเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับพี่จริงๆแล้วเราใช้ทุกวินาทีทุกนาทีที่เรามีอยู่24ชั่วโมงทำให้มันเกิดประโยชน์ทำให้มันงอกเงยทางการเงินได้ตลอดเวลาพี่เพราะว่าอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับเงินมันอยู่ที่วาจาอยู่ที่การออกไปพบลูกค้าไม่จำเป็นว่าจะต้องนั่งทำงานอยู่ออฟฟิศแล้วทุกๆสิ้นเดือนเงินจะเข้ามาเราสามารถที่จะ manage เราสามารถที่จะคำนวณได้ว่าเดือนนี้ครับเราอยากมีเงินเป็น income เข้ามากี่บาทดูดีพอร์ตของเราได้ตลอดเวลาพี่ไม่จำเป็นว่าวันนี้วันที่15หรือที่30แล้วบางทีวันที่30แล้วเรารู้ว่าวันนี้เงินเราจะเข้าประมาณสัก
อืม
50,000 60,000 ถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราแค่ออกไปพบลูกค้าแล้วเงินก็จะเข้ามากกว่านี้พี่
ทำเท่าไหร่ได้เท่านั้นแต่ถ้าเป็นพนักงานประจำทำเท่าไหร่เงินเดือนก็ยังเหมือนเดิม
ถูกต้องครับ ถูกต้องวันนี้วันที่30แล้วพรุ่งนี้เงินเดือนออกพี่นั่งทำงานพรุ่งนี้ก็เงินเดือนออกเท่าเดิมครับพี่
ทำมากเท่าไหร่ก็อาจจะมีโบนัสแต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับลายปากกาของเจ้านาย
ถูกต้องครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องครับพี่
<laughs> เฮ้ยอันนี้โอเค อืม
<laughs> แต่ว่าพอเป็นอาชีพฟรีแลนซ์หรืออาชีพตัวแทนประกันชีวิตอะครับพี่สุดท้ายครับเงินทุกบาททุกสตางค์ครับขึ้นอยู่ที่กับความสามารถของเรา
อืม
เขาก็เลยเรียกว่ารายได้แบบไม่มีขีดจำกัดอย่างเงี้ยครับพี่
อืมฟังแล้วแบบอยากออกไปเป็นตัวแทนเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรอันนี้พี่พอเข้าใจแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนดูนะเรื่องของไลฟ์สไตล์การเงิน
<laughs> ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างรายได้ที่เกิดจากการเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ครับ
เป็นยังไงบ้างมันแตกต่างกับตอนที่เราเป็นพนักงานประจำขนาดไหน
ผมว่าแตกต่างกันแบบ100%พี่เพราะว่า พูดตรงๆว่าตั้งทำงานด้วยพนักงานประจำนะครับรายได้ทั้งหมดรวมโบนัสแล้วผมยังไม่เคยแตะ7หลักเลยในพงดนะพี่แต่พอมาทำอยู่ที่ AA ปีแรกอะครับรายได้มันแตะ7หลักตั้งแต่6เดือนแรก
อืม
อย่างเงี้ยครับ
มันคือหลักล้าน
มันคือหลักล้านพี่
อืม
แล้วมันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตลอดสำหรับคนที่เป็นพนักงานเงินเดือนเนาะว่าอยากจะมีรายได้แตะหลักล้าน
อืม
อ่า
แสดงว่ารายได้ต่อเดือนเพิ่มขึ้น2 ถึง 3เท่าเลย
ถูกต้องครับ สอง
แล้วก็มีเวลาด้วย
มีเวลาด้วยจริงๆถามว่าที่ผมออกมาเป็นตัวแทนนะครับหนึ่งสิ่งแรกที่ตัดสินใจก็คือหนึ่งเรื่องรายได้สองเรื่องของเวลา เวลาเพราะว่าผมเป็นเด็กต่างจังหวัด พ่อแม่ไม่สบายน้องไม่สบายปู่ย่าไม่สบายเราสามารถที่จะกลับบ้านไปดูแลท่านได้ทันทีโดยไม่ต้องขออนุญาตใครโดยไม่ต้องลาใครเพราะว่าถ้าเราเป็นพนักงานประจำอะครับอย่างน้อยอะครับ ก็ต้อง
อืม
ฉุกเฉินจริงๆถึงสามารถลากลับบ้านได้หรือเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยครับถึงจะลากลับบ้านได้มันมีเหตุการณ์ช่วงพีคหนึ่งที่แบบเราต้องกลับไปดูแล
อืม
ปู่อะไรเงี้ยครับซึ่งเรากลับไม่ได้เพราะว่ามันติดเรื่องของงานประจำจนวันหนึ่งที่ขอเข้าดราม่าหนึ่งปู่ได้เสียชีวิตอะไรเงี้ยครับมันเลยเป็นช่วงจุดพีคอีกพีคหนึ่งว่าถ้าวันนั้นเราทำงานที่ไม่ต้องลาใครอะครับเราสามารถกลับไปดูแลเขาได้มากกว่านี้พี่อะไรเงี้ยครับมันเลยเป็นจุดพีคเหมือนกันว่าหนึ่งรายได้ก็เป็นสิ่งสำคัญและสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของเวลาในการดูแลครอบครัวและคนที่เรารักพี่
อือฮึ อ้อฟังแล้วแบบมันจะมี condition ของชีวิตแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยเสี่ยงอ่ะ มาเป็นฟรีแลนซ์รู้นะว่าเงินดีแต่ฉันไม่อยากจะออกจากงาน
ครับ ครับ อืม
จาก comfort zone ตรงเนี้ยมันมีความเสี่ยงแต่ฉันอยากได้เงินแบบนั้นน่ะอยากเป็นแบบอาร์มอ่ะแต่วันนี้ฉันรับเงินเดือนเท่านี้
ครับผม อืม
หลายๆอย่างที่เขาไม่กล้า
ครับ
อาร์มมีอะไรจะบอกไหมกับการที่คนที่อยากจะได้เงินเพิ่มแต่ว่าฉันไม่กล้าที่จะออก
จริงๆครับ
comfort zone
วันนี้ครับถ้าเรามีเป้าหมายมีโฟกัส กับสิ่งที่เราอยากได้อะครับเดี๋ยววิธีการนะครับเขาจะตามมาแล้ววันนี้เราสมมติว่าเราไปเจอเพื่อนคนหนึ่งแล้วเราบอกว่าเราอยากได้บ้านมูลค่า10ล้านบาทบอกไปเลยครับว่าวันนี้เราอยากได้บ้าน10ล้านบาทไม่ต้องอายกับคำบอกว่าดูหมิ่นดูถูกว่ามึงทำไม่ได้หรอก
เงินเดือนเท่านี้เองความสามารถมึง
ใช่ทำไม่ได้หรอกถูกต้องถ้าเรามีเขาเรียกมี passion มีเป้าหมายมีโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากได้มากพอนะพี่เดี๋ยววิธีการมันจะตามมาเองซึ่งวิธีการนั้นสมมติว่าถ้าเราไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จเราก็แค่สอบถามเขาอันไหนที่เขาทำว่าดีเราก็ลองทำตามอันไหนถ้ามันไม่ดีเราก็แค่เก็บไว้เป็นประสบการณ์และบทเรียนพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อวันนี้แบบ รู้สึกว่าวันนี้คุยแล้วแบบพี่ได้แรงบันดาลใจแล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมก็ได้แรงบันดาลใจจากอาร์มไปด้วยเนอะ ต้องบอกว่าวันนี้ได้หลายๆอย่างครบถ้วนมากๆในรายการ Beyond Wealth นะครับต้องขอขอบคุณอาร์มมากๆและในต้องติดตามในรายการ Beyond Wealth episode ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับ
ครับ